ได้นำ
อ๋อติดหน้าประตูไว้ทำอะไรไล่หนูเหรอ
ได้
อ๋อไล่ผีเหรอ
อ๋อ
ได้ทุกอย่างเลย
จริงป่ะไล่สิ่งไม่ดีชั่วร้ายเหรอ
ใช่
อ๋อเป็นมงคล
ถ้า ไปหน้าถูก็อ่ะ
เป็นมงคล
หน้าก็มันไม่ดอกอ่ะ จริงกะจริงกะ
เหรอ
อ่า
มีถั่วไหมมีถั่วไหม มีถั่วไหมถั่ว
มีหมดเลย
ถั่วมีไหม
เจ้า
มีถั่วไหมอ้าวมีถั่ว
หมักไข่ก็ขืนเจ้า
มีถั่วอะไรอ่ะ
ฮะ
มีถั่วอะไร
ถั่วแฮะเขาเรียกว่าถั่วแฮะเนี่ย
แฮ่
มีถั่วไหม
เนี่ยค่ะใบเนี่ย
นี่ค่ะ ไหน
เขาเรียกว่าใบถั่ว
โอเฮมันเฮไป
มีถั่ว
อ่า
นี่ใบถั่ว
ถ้าสีมากก็มันเฮอ่ะ
เหรอ
จ้า
แล้วมีถั่วไหมเรามีถั่วไหม
ถั่ว
ไหนถั่วอ๋อนี่ถั่ว
ใบถั่วแระจ้ะเจ๊ถั่ว
อ๋อใบถั่ว อ๋อใบถั่ว นี่ส้มปล่อย
อันนั้นส้มกว่าเนี่ยเป็น
อันนี้ใบถั่ว
ค่ะ
มีเงาะไหมมีเงาะเงาะไม่มีเหรอ ไม่มีเงาะเหรอ
จ้าค่ะ
อ้าวมีอีกเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่นี่มันส้มปล่อย
ไม่ใส่คุยค่ะ
เงาะมีไหมเงาะ
จ้า เราไม่มี เตียนหอม
เงาะมีไหม เหรอทุเรียนมีไหม
ไม่มี
เหรอทุเรียนไม่มีเหรอ ถั่วมีป่ะถั่ว ถั่วอยู่นี่เหรออ๋อถั่ว เฮ้ยมีใบถั่วด้วยว่ะป๋อง ใบถั่ว
ใบถั่ว
มีถั่วมีถั่ว แต่ทุเรียนเงาะไม่มี ทุเรียนเงาะไม่มี
มีจ้าถั่วเล่จ้า
เออถั่วแล้วมี เนี่ยใบถั่วแระใบถั่วแระใช่ไหม ใบถั่วแระเออ แต่เงาะทุเรียนไม่มี
ค่ะ
ลิ้นจี่มีไหมลิ้นจี่ ไม่มีลิ้นจี่เหรอลิ้นจี่มีไหม
เขาไม่ใส่
ลิ้นจี่มีไหม คนสวยมีไหมคนสวยมีไหม
ไม่ใส่ค่ะ
คนสวยมีไหม
ค่ะ
คนสวยไม่มีเหรอคนสวยอ่ะ
จ้า
มีไหมคนสวยมีไหม เหรอ
ค่ะ
เหรอ คนโสดมีไหมคนโสดอ่ะ คนโสดมีเปล่า เหรอไม่มีเหรอ อ้าวโถเอ้ย เราก็หาอยู่ หาไม่มีเลย
เดี๋ยวให้พี่ไก่มาเอาไปแขวนหน้าบ้าน